แม่เท่าเอ๋ยลูกเคยมาแล้ว แม่เท่าแก้วช่วยเปิดประตูให้แด่มือสั่นวันดีเพื่อนฝูงและเท่าแก่
สบายดีสบายดีกันหมดทุกคนเด้อ ทุกคนน้องบอมตื่นเต้นขนาดเนาะได้ยินเสียงเพลงบ่นะนั่นแหละทุกคนตอนนี้จังหวะตอนนี้กำลังสิแห่เคยเนาะเป็นจังหวะที่แบบตื่นเต้นละทางไฟเจ้าบ่าวและเจ้าสาวก็ตื่นเต้นคือกันเนาะแล้วก็น้องบอมอยากให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะได้ได้เบิ่งวิธีฮีตของประเพณีของลาวเนาะบางเทื่อบ่าวบางเทื่อบ่าวฝั่งไทยได้มาเอาเมียที่ลาวเนาะก็อยากให้เบิ่งเนาะเป็นคลิปวิดีโอที่แบบ อยากให้เบิ่งเป็นแบบเป็นความฝันอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนที่หนุ่มหนุ่มไทยจะมา ขอสาวลาวต้องแห่เคยก่อนเนาะต้องมาเบิ่งเด้อทุกคนรอลุ้นไปนำกันเนาะว่าเป็นจังใดความตื่นเต้นความเฮฮามันจะมา โอ้ <laughs> ความตื่นเต้นความเฮฮาอย่างก็ต้องเกิดขึ้นมาแน่นอนเนาะแล้วก็ความม่วนม่วนซื่นนำกันอีกเนาะทุกคนมารอติดตามเบิ่งเด้อเนาะตอนนี้ตอนนี้แม่นเจ้าบ่าวกำลังสิแห่ เพิ่นฝ่ายเจ้าสะฝ่ายฝ่ายโอ๊ยน้องบอมต้องขอโทษขออภัยเนาะที่ว่าผิดเพราะตื่นเต้นแฮงเนาะอ่าทางฝ่ายเจ้าบ่าวฮั่นกำลังจะแห่เจ้าบ่าวไปหาเจ้าสาวเนาะเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวน้องบอมสิมาถ่ายบรรยากาศตอนแห่เจ้าบ่าวไปให้เบิ่งเนาะทุกคน นี่เนาะบรรยากาศตอนจะแห่เจ้าบ่าวเนาะอันนี้ก็จะเป็นฝ่ายเจ้าบ่าวเนาะนี่เพิ่นจะแห่ทางตะเวนตกไปหาตะเวนขึ้นเนาะจะแห่ไปหาตะเวนขึ้นเนาะเป็นฮีตของของคนลาวเฮาเนาะอันนี้แห่เคยเคยใดก็จะประมาณนี้หมดทุกคนเนาะนี่คือเฮือนเจ้าสาวละส่วนนี้คือขบวนเจ้าบ่าวเนาะเฮาจะมาแห่เจ้าบ่าวไปหาเจ้าสาวนำกันเด้อทุกคน นี่ความคึกคืนก็บาง มันเกิดขึ้นแล้ว ต้องขอโทษขออภัยเนาะเพราะว่ามันย้อนแสงหน่อยนึงนี่นี่คือเจ้าบ่าวเนาะนี่เนาะ นี่ เดี๋ยวจะให้เบิ่งอีกเนาะ นี่ นี่นี่คือเจ้าบ่าวเนาะทุกคนนี่ไอ้ตุ้ยเห็นปะ นี่นี่คือเจ้าบ่าวเนาะป้าสุดหล่อเลยเนาะนี่เนาะมาเป็นสุดเลย โอ้ โห นี่เจ้าบ่าวก็จะเริ่มขึ้นมาถึงนี่เนาะ เริ่มขึ้นขบวนนำหน้าเนาะ คึกคืนขนาดนี้เนาะ ทุกคนเบื้องทางนี้ทุกคน อ่าเขาก็สิมาถามเจ้าสาวเนาะว่าความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้าง <laughs> คือน้องอยู่ไทยอ่ะคลิปมาได้สองมือนี่แล้วเนาะยังบ่เห็นเจ้าสาวเลยทุกคน นี่ก็คือชุดของเจ้าสาวนะคะ งานนี้อืมเป่งเวอร์ค่ะทุกคนปังเวอร์เลย คือแบบว่าอ่าเจ้าสาวกำลังสิสละโสดเนาะมาเป็นคู่ผัวเมียผัวแก้วเมียทิพย์แล้วเนาะตอนนี้ความรู้สึกสละโสดเป็นอย่างไรบ้าง
ตื่นเต้นแหงตอนนี้ เพราะว่าฟังเสียงอันเจ้าบ่าววันนี้ยังตื่นเต้น
เออ ตื่นเต้นคืออ่าทุกคนต้องตื่นเต้นเนาะตอนนี้เจ้าบ่าวมาฮอดแล้วเนาะเฮากะสิฮับเอาเจ้าสาวออกไปหาเจ้าบ่าวเนาะทุกคนรอลุ้นอุ้ยตอนนี้ลุ้นแทนเจ้าสาวขนาดเลย มีหลายประตูขนาดทุกคนนี่ยังไม่เป็นประตูเงินประตูทอง ประตูเสือกฟางเนาะนี่เนาะ <laughs> ประตูเฟือกฟางก็เนาะนี่ ประตูเงินประตูทองต้องแม่นอยู่ทางพุ่นเนาะ นี่เจ้าสาวคือเออตูนตอนนั้นท่านเนาะได้มาการประตูเงินประตูทอง นี่ประตูเงินประตูทองนะเอ้สาวๆนะ ลองดูไปนี้
เสียค่าด้านกันเด้อ
นี่ ยังหลายประตูขนาดเนาะนี่เนาะ นี่อันนี้คือน้องน็อตน็อตจะมาล้างเท้าเคยเนาะเป็นน้องสาวลาก็จะประมาณนี้เนาะทุกคน ล้างเท้าก็คือประมาณนี้เนาะ นี่ ต้องไต่เทียนขึ้นมาก็ต้องไต่เทียนก่อนเนาะนี่
สุกูได้แก้วเบียร์มาก็สุบ่ได้ได้
นี่ นี่คือเจ้าสาวเพิ่นเลยค่ะ
ไปหา ไปหาลูกหาผัวได้บัดนี้นั่นได้
มันด้วยมัน
น้ำไข่มีแล้ว เมื่อกี้ไข่อยู่ไหนอะแล้ว
อยู่ใส่ ในใครอยู่ไหน
เอาเสิร์ฟแก้วเบียร์ได้หาขวดน่ะ นั่งนั่งแซ่บผู้หญิงเนาะ
ผู้ชายผู้ชายนั่งตัว ผู้ชายนั่งตัวผู้หญิงนั่งซ้าย เวลาป้อนไข่นะ ผู้หญิงนะเป็นคนตัวป้อนไข่อายผู้ชายป้อน
อืมยินดีนำเด้ออุ้ยหัวแล้วเราหัวงามๆเลยวันนี้
เออกันลูก
มานี้เนาะทุกคน วันนี้น้องน็อตเราสวยนะคะ นี่ น้องอยู่คนขี้เหร่ออกไป น้องน็อตทักทายกล้องหน่อย
สนใจ
คือน้องน็อตนี่จะเป็นอ่าน้องสาวลาของเอเอสเนาะ
จะได้ล้างเท้าเขย
ได้บึ้งบทตอนล้างเท้า
ได้ได้จังหวะทุกอย่าง
ในจังหวัดว่างแกะบึ้งในบัตรบึ้งบึ้งพี่บึ้งพี่จะมาบึ้งคันนี้
นี่คือซองเนาะ
สองว้า
โอ้
ได้เยอะค่ะ
ลืมเนาะ
เยอะค่ะทุกคนเยอะเยอะอยู่เออเจอเยอะประมาณนี้เนาะอันนี้เป็นการเอิ้นขวัญเนาะ
เขาจะเลี้ยงผมลุยเขา
เป็นเท้าแก่ลุงตาน่าจะแม่นประมาณนั้นนะทุกคน
เขาจะผูกแขน
อันนี้คือฝ่ายเจ้าสาวและเจ้าบ่าวก็ประมาณมัดฝ้ายมัดแขนฝ้ายมงกุฎใส่กันเนาะ
เอาดิ
เอาคนละเส้นไปหุ้นแต่เจ้าน่ะ
คือตอนนี้เนาะเพิ่นได้เออขวัญหลังจากที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวได้มาพบกันเนาะก็ได้เออขวัญมัดแขนให้
บาที่หัวเสื่อมเจ้า หาทุก
กะสิมัดพากันมัดแขนให้เพิ่นเนาะ
ไว้หน้า พันบอกไว้หน้า ให้ลูก ให้ลูกนั่งที่หลัง เดียวให้จัดการ โอ้ยคนละมีแต่เซี่ยวกับเซี่ยวที่มันมันยุ่งกันนะเอาไปมาพอมองผมมากกันจะลุกจนเลย มาเด้อมาเด้อ อันนี้ขอโทษพ่อแม่ลุงตาทุกคนทุกคนผูกแขนให้ไปทางหน้าเด้อบอยมาทางหลัง แล้วถือว่าแม่เขาก็มานั่งอยู่เนี่ยแล้วถือว่าบอยมาทางหลัง ให้ถือว่าผูกไปทางหน้าอันนี้ก็ขอโทษนะเพราะว่าวิชาอาคมเราเนี่ยมันถือว่าวิชาอาคมเราถือว่ามาผูกเครื่องกลางบ่ได้มาผูกที่บ่ได้ต้องให้มาทางหน้าอันนี้ขอโทษนะพ่อแม่ทุกคนทุกคนเด้อ
แม่อำเราก็มานะคะ งานนี้ นี่ก็จะแม่นแม่ของเจ้าบ่าวแม่นบ่แม่นบ่ไอ้ตุ้ยแม่ของเจ้าบ่าวเนาะแล้วทางนี้ก็คือแม่เจ้าสาวเนาะทุกคน อืม งามบ่แพ้กันทั้งนั้น <laughs> ฝ่ายเดียวกันงามเนาะอู้งามขนาดทุกคนนี่
นึกว่าได้ลูกสาวเรื่องเนาะ
<laughs> อ้าวลูกสาวลูกสาวดี
ไม่ได้ลูกเคยเป็นจะไปวันบ้านมาได้ลูกสาวไปร้อย
โอ้ยอีสิลา
โอ้ยเฮ็ดเอาขี้ลายรถเจ้าก็ได้เนาะ
นี่ประกอบกด
เจ้านี่นะ
หลาน
โอเคทุกคนตอนนี้ก็เข้าห้องหอแล้วเนาะเอาเจ้าสาวกับเจ้าบ่าวเข้าห้องหอ ห้องหอเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวก็แบบสีชมพูออร่าขนาดเปล่งประกาย <laughs> ห้องหอสีอ่าเปล่งประกายเนาะทุกคน
อันนี้นะเกิดล้านนี่
มาแล้วอันสมมานะเจ้าจ้างเลยนะ อันสมมาสมมาพ่อสมมาแม่ เออ
เอามาจากอะไร มา แก้
ต้องต้องหอมแก้มโซ่กันบ่นี่นะเข้าห้องหอครั้งแรกนี่โซ่กันแล้วเนาะเออ
หอมกับมือแรก
เอ้ยเอ้ยเนาะ
อันนี้นะลูก
อ่ายัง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 
ผัวก็เมียแบบนี้นะ
เออนี่หนำดำ
เออ
หนึ่ง
แอนลูกป้า
เออไอแอดละกอดแอลไอแอดน่ะเออไอแอดต้องกอดแอล เสียนะคะทุกคน เข้าเข้าห้องหอครั้งแรกก็ต้องได้เออ ยุบลงยุบลงอะ
เลย
นี่บอกแอนแอนงามแม่
เออ
ทุกคนหลังจากที่เราเอาเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าเฮือนห่อไปที่เรียบร้อยเนาะเฮากะเอาเจ้าบ่าวเจ้าสาวออกมาซุมมาพ่อกับแม่แล้วก็ญาติพี่น้องทางสองฝ่ายเนาะทางสองกำสองฝ่ายเนาะ โอเคทุกคนตอนนี้น้องยูก็ได้มาเนาะหลังจากที่เฮาไปแห่เคยมาเนาะคือทุกคนอาจสิถามกันมาหลายเนาะว่าอ่าค่าสินสอดของสาวลาวเท่าไหร่เนาะก็คือค่าสินสอดของสาวลาวอ่าค่าสินสอดของเออแอดเนาะห้าสิบ ห้าสิบล้านคำสองบาทเนาะทุกคนประมาณนี้เดี๋ยวอันอื่นเขาก็บ่ฮู้เนาะว่าที่ประมาณเท่าใดเนาะเฮาฮู้แต่ว่าค่าสินสอดของสาวลาวห้าสิบล้านคำสองบาทนะคะทุกคนเออ อ่าบ่าวไทยอาจสิได้ฮู้แล้วเนาะค่าสินสอดของสาวคนม่วงเนาะกับประมาณนี้เนาะทุกคนบางคนก็ขึ้นบางคนก็ลงเนาะแล้วแต่ โอเคเนาะทุกคนคลิปนี้น้องยูก็จะลาทุกคนไปก่อนเด้อเนาะเพราะว่าน้องยูก็สิไปเตรียมออกงานในค่ำคืนนี้เนาะไปเบิ่งกันว่าค่ำคืนนี้น้องบอน้องยูจะนุ่งสุดแบบใดไปคลิปนี้ก็จะลาไปก่อนเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องยูเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อเนาะเดี๋ยวเบิ่ง อี พี ต่อไปทุกคนเอ้ยไปงานเนาะสิเจอผู้ใดแด้ละกะสิมีแต่สาวๆนุ่งสุดใหม่ไปเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนเนาะต้องรอลุ้นคลิปหน้าบ๊ายบาย